วันนี้จะพาไปซื้อของในวอลมาร์ทกันนะคะ เอ่อ เราจะซื้อแผ่นกันกระแทกอะค่ะ ไว้ไปห่อของให้ลูกค้า เดี๋ยวตามเข้าไปกันนะคะ อากาศตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สี่สิบเก้า องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ หรือว่าประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียสได้ไหม นี่วอลลานจอดรถวอลมาร์ทค่ะ ต้องใส่เสื้อผ้าหลายชั้นหน่อย อืมเดี๋ยวเราจะเดินไป เดินไปดูโซนที่เขา เอ่อ ขาย bubble wrap กันเลยนะคะ เพราะว่าต้องรีบกลับไปแพ็คของต่อ เสื้อผ้าเยอะมาก Sorry. อืม สิ่งที่เราอยากได้ ตอนนี้เราได้ bubble wrap เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันค่ะ มีของแถมด้วย ซื้อขนมไปให้เลน่าค่ะ รูปเหมือนเลน่าเลยไหม นอนอ้วนพุงกางเลย
Insert cash or select payment type. Use PIN pad to complete transaction. Please take your receipt. Thank you for shopping at Walmart.
Thank you. Why didn't you bring the creamer over here? All right, let me see your receipt, please. Thank you very much.
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ภารกิจซื้อ bubble wrap หรือว่าซองกันกระแทกไม่ใช่ แผ่นกันกระแทกนะ เอาไปห่อของให้ลูกค้า เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแพ็คของแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ